สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะขอมารีวิวเตาอบตัว OTTO 60 ลิตรกันนะครับ มาดูที่การปรับเตาเลยนะครับ อบครั้งแรกในการวอร์มเตาเนี่ยเราใช้เวลา 15 นาทีนะครับ ใช้ไฟสูงสุด 250 องศา แล้วก็ใช้ไฟบนล่างนะ เป็นการวอร์มเตาครั้งแรก เพราะว่ามันจะมีสารเคมีเนี่ยเคลือบอยู่ในผิวเนี่ยรอบไปหมดเลย เราจะต้อง burn out มันออกไปก่อนนะครับ สำหรับครั้งแรกที่เราจะมาใช้งานกันนะครับ เราก็ต้องมีการวอร์มเตากันสักเล็กน้อย เพราะว่ามันมีพวกแบบสารที่มันเคลือบอยู่ในผิวของเตาเนี่ยครับ หรือว่าอุปกรณ์ในนั้นนะอยู่ก่อนนะครับ เราก็จะมีการปรับไฟนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเปิดเตากันก่อนนะครับ แล้วก็เราเอาอุปกรณ์เนี่ยที่เราล้างสไลด์อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราเช็ดให้แห้งเนี่ย มาเข้าเตาอบกันนะครับ มีทั้งตะแกรงแล้วก็ถาดอบ เอามาอบให้หมดเลยครับ จะได้ เรื่องของสารที่มันเคลือบผิวอยู่เนี่ย เราจะได้ burn out มันออกไปนะครับ พออบเสร็จนะครับ เราใช้เวลา 15 นาทีในการอบเนี่ย อาจบางครั้งเนี่ยอาจจะมีตัวของควันเนี่ยจะขึ้นไปบ้าง หรือจะมากกว่า 15 นาทีก็ได้ครับ อาจจะประมาณ 20 นาที นะฮะ เพราะว่าเตามันค่อนข้างที่จะใหญ่ ก็ จัดการไป แล้วก็อาจจะมีควัน หรือมีกลิ่นแปลกๆนะครับ ขึ้นมาบ้างออกมาบ้าง ก็เป็นปกติครับสำหรับครั้งแรก แล้วก็รอไปนะครับประมาณ 15-20 นาที เป็นอันเสร็จนะครับ แล้วก็เราก็เปิด เตา ให้ความร้อนมันระบายออกนะฮะ จะเอาอุปกรณ์ไปล้างอีกครั้งหนึ่งก็ได้ แล้วแต่ ท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ